สวัสดีครับ สวัสดี วันนี้วันที่ 15 เมษายน 2568 นะครับ วันนี้เรามาเก็บผักกูดกันนะครับ ดูนะครับ โอ้ ผักกูด เห็นไหม สวยมากเลยนะครับ ผักกูด เดี๋ยวจะเอาไปต้ม เอาไปผัด เอาไปยำใส่หมูยอนะครับ ดูนะครับ ผักกูดสวยๆ เลย ไหนดูซิ ช่างกล้องถ่ายใกล้ๆ สิ นี่นะครับ ผักกูดสวยมากเลยนะครับ เนื่องจากว่าเขาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายแถวนี้ก็เลยมีผักกูดตามธรรมชาตินะครับ ดูนะครับ เห็นไหมครับ วัวก็กินหญ้าแล้วมันไม่รก แล้วก็มันก็ขึ้นตามธรรมชาตินะครับ ที่นี่บ้านห้วยโมงนะครับ บ้านห้วยโมง ตำบลแจ้ซ้อน อำเภอเมืองปาน จังหวัดลำปางนะครับ ไปนะครับ เดี๋ยวไปดูผักกูดกันครับ กล้อง กูดกัน ผักกูดสวยมาก ดูนะครับ เอากล้องมาใกล้ๆ เลย คนไม่ค่อยเก็บ มีเยอะแยะมาก ดูนี่ ดูเหมือนจะไม่มีนะครับ ดูนะครับ ต้นอวบๆ เลยนะ เห็นไหม ดูช่างกล้องเด็ดขึ้นมานะครับ เด็ดขึ้นมาตรงนี้อีกต้นหนึ่ง เอาต้นอย่างนี้ก็อร่อยนะ เห็นไหมครับ เนี่ย โอ้โห ผักกูดตามธรรมชาติอย่างเนี้ย เอาไปยำนะครับ เอาไปยำ อร่อยมาก ต้นนี้ด้วยนะครับ ดูนะช่างกล้อง ดูนี่ แบบนี้ก็ได้อยู่นะครับ เนี่ย สุดยอดมากเลยนะครับ ผักกูดเยอะแยะเลยนะครับ ไม่ต้องไปซื้อนะครับ ก็เก็บมาได้เยอะพอสมควรแล้วนะ นี่นะครับ ผักกูดใครไม่เคยกินนะฮะ ก็ลองทำเมนูดูนะครับ แต่ผมว่ายำนะฮะ เหมือนยำกับไอ้ ยำใส่วุ้นเส้น ยำใส่หมูยอ กรอบมาก อร่อยมากนะครับ ตรงนี้อีกต้นนะครับ ดูนะครับ กล้องเปิดใกล้ๆ นะครับ ดูใกล้ๆ เลย ส่องใกล้ เห็นไหมครับ ดูเหมือนจะไม่มี แต่มันเยอะมาก ดูนะครับ นี่นะครับ โอ้โห สุดยอดมากครับ โอเคครับ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ